千本桜夜に紛れ君の声も届かないよ。セイランの空遥か彼方その光線銃で撃ち抜いて。
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพบกับรายการ Check in Thai ตอนที่สองนะครับ วันนี้พบกับผมพีคนเดียวนะฮะ ก็ Check in Thai เนี่ย เราทำตอนตะลุยญี่ปุ่นด้วยตัวเองง่ายนิดเดียวนะฮะ คือเราจะทำเอ่อให้ผู้ชมเนี่ยศึกษาเส้นทาง แล้วก็สามารถไปเที่ยวเองได้ง่ายๆฮะ เอ่อจะได้ไม่ต้องไปกับทัวร์นะครับ มันจะสนุกมาก คือในตอนที่สองเนี่ย เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่เมืองคาวาคุจิโกะนะครับ ไปชมทะเลสาบคาวาคุจิ แล้วก็ขึ้นกระเช้าชมวิวมุมสูงของเมืองคาวาคุจิโกะนะครับ แล้วก็พาเพื่อนๆไปทักทายเจ้าบ้าน ฟูจิซังนั่นเอง วันนี้เอย่ารอเราอยู่ที่นั่นนะครับ เดี๋ยวเราตามไปหาเอย่ากัน ก็เหมือนเดิมครับ เรามาเริ่มด้วยวิธีการเดินทาง สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปตอนที่หนึ่งนะฮะ ก็คงจะเข้าใจวิธีใช้รถไฟใต้ดินกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาย้ำกันอีกสักเล็กน้อยนะฮะ คือแต่ก่อนอื่นเนี่ย ลืมบอกไปเมื่อตอนที่หนึ่งเนี่ย มันมีเรื่องของ Pocket Wi-Fi เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเปิดโรมมิ่งให้มันเกิดค่าบริการเพิ่มเติมอ่ะ คือเราสามารถซื้อ Pocket Wi-Fi จากเมืองไทยเนี่ยไปใช้ได้เลย คือสำหรับคนที่จะติดต่องาน จะไว้แชทคุยกับเพื่อน เอ่อ จะไว้โพสต์ Facebook ว่าฉันกำลังกินนี่อยู่ กำลังเที่ยวนี่อยู่ กำลังทำนั่นอยู่อะไรเงี้ย ก็สามารถซื้อ Pocket Wi-Fi ไปจากเมืองไทยได้เลย โดยติดต่อที่ เอ่อ Samurai Wi-Fi นะครับ คือ search ในเน็ตได้เลย Samurai Wi-Fi พอเราทำการซื้อเสร็จเนี่ย เราก็สามารถไปรับตัว Pocket ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เอาไปใช้ได้เลยที่นู่น ง่ายสะดวกครับ แล้วไม่แพงแล้วสัญญาณดีมาก แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ ของรายการก็คือเครื่องดื่มหมีคอมมานโด เครื่องดื่มชูกำลังนะฮะ แล้วก็โยคุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวอร่อยหยิบเลย ไม่ต้องเลือกนะครับ เอ่อทีนี้เรามาต่อกันเลย วันเนี้ยเราจะไปที่เมืองคาวากุจิโกะ พาท่านไปชมทะเลสาบคาวากุจิ แล้วก็ขึ้นกระเช้าชมวิวมุมสูงของเมืองคาวากุจิโกะนะฮะ แล้วก็ไปทักทายฟูจิซัง เอ่อทีนี้เราเดินทางเนี่ย ออกจากที่พักที่ฮาป้าโฮเทล คือเราอยู่ที่สถานีชินโตมิโจะเหมือนเดิม แต่เราจะไปซื้อตั๋ว ขึ้นรถ highway bus ก็คือรถบัสระหว่างเมือง เราต้องไปซื้อที่ชินจูกุ เพราะนั้นเราก็เลยต้องนั่งจากสถานีต้นทางของเราก็คือชินโตมิโจะ ก็เหมือนเดิมครับ แมปเนี้ย ถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ย ทุกคนต้องมีติดตัวแล้วก็เผลอๆก็ได้กลับมาบ้านแหละ ดูตามแมปนะครับ เหมือนเดิมเหมือนตอนที่หนึ่ง เราอยู่สถานี ชินโตมิโจะ แล้วเราจะเดินทางไปที่ ชินจูกุ ไปยังไงทีนี้ท่านผู้ชมลองดูเองก่อน เราอยู่สถานีชินโตมิโจะนะฮะ เราจะไปที่ชินจูกุเพื่อไปซื้อตั๋ว ทีนี้ถ้าดูจากลายเนี่ย สถานีที่ใกล้ชินจูกุเนี่ย คืออะไรฮะ แอบมองกันไม่ออก ทีนี้เราไปลงที่อิชิกายะ จำมันได้ไหม เราขึ้นที่ชินโตมิโชะ ไปลงที่สถานีอิชิกายะ แล้วก็ต่อไปลงที่ชินจูกุอ่ะง่ายนิดเดียวเหมือนเดิมนะครับ คือเมื่อเราถึงสถานีชินจูกุแล้วเนี่ย เดินตามป้ายทางออก ที่มันเขียนว่า West Gate Exit นะครับ West Gate นะฮะ มันจะมีลูกศรบอกในสถานีเนี่ยเต็มไปหมดเลย ว่าทางออก North Gate East Gate South Gate West Gate ให้เราเดินไปออกที่ West Gate Exit นะครับ เพราะว่าทางนั้นนะมันจะง่าย พอเราออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะเจอกับห้างเคียว คือมันจะเป็นตึกใหญ่ๆครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีป้ายสีน้ำเงินมีอะไรพวกเนี้ย เขียนว่าเคียว K E I O เนี่ยมั้ง เนี่ยมันจะเขียนว่าเคียว แต่ทีเนี้ย เอ่อให้มองไปฝั่งตรงข้ามของห้างเคียว ฝั่งตรงข้ามของห้างเคียวเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ในภาพเนี่ย เราจะเจอตึกที่มีป้ายสีแดงๆ เห็นป้ายสีแดงๆไหมฮะ นั่นแหละครับเป้าหมายเรา แต่เราไม่ได้ไปซื้อที่ตึกนั้นนะ คือหมายถึงว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเดินข้ามไปจากห้างเคียวเนี่ย เดินไปหาตึกสีแดงเนี่ย ตัวที่ซื้อตั๋ว ticket เนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเลย มันอยู่ตรงตรงตึกสีแดง ตึกตึกป้ายสีแดงนั่นแหละ ทีเนี้ยเราก็แค่เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในทีนี้มันจะมีตารางเอ่อ timing ให้เราดู ว่า ตั๋ว รถเมล์เนี่ยออกจากที่นี่ไปสถานีนี้ออกจากที่นั่นไปสถานีนั้น ถ้าดูไม่เป็นไม่ต้องดูครับ ถ้าดูแล้วงงไม่ต้องดู เดินไปหาพนักงานเลย แล้วบอกว่าเออเออเออไอไอเนี่ยไอเนี่ยไอฟูจิเนี่ยฟูจิเนี่ยฟูจิฟูจิคาวากุจิโกะเนี่ย I want to go เนี่ย เขาก็จะอ๋ออ๋ออ๋อโอเค แล้วเขาก็จะพาเราเนี่ยขึ้นไปชั้นสอง ขึ้นไปซื้อตั๋วเดี่ยวๆกับพนักงานเลย ท่านผู้ชมก็เลือกได้เลยว่าจะไปกี่โมง จะกลับกี่โมง จะค้างหรือจะไปกลับ แต่วันนั้นทีมงานเราไปเนี่ยคือเราเลือกแบบไปแต่เช้าหน่อย เพราะเราไม่ได้ไปค้าง เราเลือกไปแปดโมงแล้วก็กลับห้าโมงเย็น นะ เพื่อที่กลับมาห้าโมงเย็นจะได้เดินเล่นชินจูกุต่ออีกหน่อย คือ เอ่อการซื้อตั๋วเนี่ยง่ายครับ เพราะว่าคือเราคุยกับเขาได้ เราบอกเขาได้ ว่าเราจะไปที่ไหนเงี้ย แต่เขาก็บริการเราเองอะครับ ทีนี้ พอเราได้ตั๋วเนี่ยก็ไปกันเลย แนะนำให้ซื้อพวกขนมขบเคี้ยวน้ำขนม หรือว่าพวกซูชิอะไรไว้กินเล่นบนรถนะ เพราะว่ามันเดินทางนาน ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเนี่ย คือวิวข้างทางเนี่ย แรกๆมันก็ยังไม่มีอะไรครับ ก็เป็นพวกถนน เป็นพวกไฮเวย์ เป็นอะไรเงี้ยดูอะไรไปเพลินๆ แต่ว่าพอใกล้ๆจะถึงเมืองคาวากุจิโกะเนี่ย สิ่งที่ท่านผู้ชมจะเห็นก็คือฟูจิซัง จะค่อยๆเห็น ค่อยๆเห็นทีละนิด มันจะใหญ่ขึ้นทีละนิดทีละนิดนั่นแหละฮะ เป็นสัญญาณว่าเราจะถึงเมืองแล้ว พอเราเดินทางมาถึงสถานีคาวากุจิโกะเนี่ย ตัวสถานีเขาจะเป็นแบบ ชนบทหน่อย บ้านๆง่ายๆ เป็นแบบ ลักษณะเหมือนสถานี บ้านนอกอ่ะ พูดง่ายๆสถานี ไม้ๆหน่อย แต่ที่สถานีอ่ะเขาจะมีแผ่น เอาไว้เสียบพวกแมป ท่องเที่ยวเงี้ย เราก็เดินไปหยิบฟรีได้เลย แต่เจ๋งนะมันมีภาษาไทยด้วย แมปภาษาไทยนะ คือมันจะบอกนะว่า เนี่ยในเมืองเนี่ยสถานที่เที่ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย ไปที่ไหน กี่กิโล ส่วนใหญ่คนที่ไปเนี่ยเขาจะเดินกัน เขาจะไม่เขาไม่ค่อยใช้รถบริการ เพราะว่ามันนานๆออกทีฮะ ก็เดินชมเมืองกัน เพลินๆได้ นะ ก็เราเดินมาสักพัก ก็ถึงทะเลสาบ คาวากุจิ สวยมากแบบสวย สวยที่สุดอะสีน้ำจะเป็นแบบฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงิน เอาเดี๋ยวไปหาเอย่าไปดูเอย่าแป๊บหนึ่งอ่า
ถึงแล้วฟูจิ วันนี้นะคะ เอย่านะคะ พาเพื่อนๆมาที่ ภูเขาไฟฟูจินะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างว่าอะไรนะจำไม่ได้ชื่อมันยาว อ๋อ และคาวา กุชิโกะนะคะ ก็วันนี้ก็ อากาศหนาวมาก แล้วก็พอเดินเดินมาถึงเสร็จปุ๊บ มันก็รู้สึกว่าร่างกายมันปรับเปลี่ยนได้ ก็เลย ไม่หนาวแล้ว ไปเราไปดูรอบๆกันดีกว่าว่ารอบๆมีอะไรกันบ้างมาเลยตามเอย่ามา เห็นไหมคะเพื่อนๆ ที่เนี่ยเขาจะมีร้านอาหาร มีร้านคาเฟ่ เฮ้ย เอย่าพาไปดูดีกว่าปะ หนาวขนาดนี้ขายไอติม อืม อาหารอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเยน เฮ้ยพันแปดสิบเยน เป็นเซตเลยโอเคนะ แต่ว่ายังไม่หิวปะ
คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขานิยมมาที่ทะเลสาบ คาวากุจิเนี่ยเพื่อมานั่งชิล นั่งคลายเครียด นั่งแบบเอาของแบบรกๆนะออกจากสมอง คือมันมา slow life นั่นเอง อ่าท่านผู้ชมถ้าเห็นภาพเนี่ย คือเอย่ากำลังเห่อกล้อง เอย่าเพิ่งซื้อกล้องเซลฟี่มาใหม่ คือ มันมันมันเด็ดตรงนี้ ผมไม่บอกแบรนด์แล้วกันนะท่านผู้ชมเห็นในคลิปท่านผู้ชมก็รู้ ผมไม่บอกราคาด้วย แต่ผมจะบอกว่า มันถูกกว่าเมืองไทยครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะ ท่านผู้ชมลองไป search ดูหรือว่าไปซื้อตามห้างไปอะไรเงี้ย ไปเห็นราคาที่เมืองไทยเนี่ยแล้วหารครึ่งเลยที่นู่นขายเท่านั้น ในพื้นที่ของทะเลสาบคาวากุจิเนี่ยเขาจะมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่าเรือ คือมันจะเป็นการนั่งเรือ ชมทะเลสาบทั้งหมดเลย ที่นั่นน่ะมันจะมีท่าเรือแล้วมีตู้ขายตั๋ว แต่เราไม่ต้องกดตู้ก็ได้เราก็ไปหาเขานั่นแหละเพราะประตูมันเป็นแต่ภาษาญี่ปุ่นหมด ไปหาเขาที่ท่าเรือนั่นแหละ แล้วก็บอกจะขึ้นเรือบอก boat boat เนี่ย boat boat เนี่ย แล้วเขาก็จะกดให้ แล้วก็จ่ายตังค์เข้าไปแล้วก็ขึ้นเรือ ขณะที่เราขึ้นเรือเนี่ย เราก็จะชมความงดงามของทะเลสาบ นะ น้ำสีสวยเห็นสะพานข้ามทะเลสาบ แล้วที่เด็ดเนี่ยคือเราจะค่อยๆเห็น ภูเขาไฟฟูจิ ขนาดใหญ่เลยนะ เพราะเราอยู่ในทะเลสาบแล้ววิวมันชัดเจนมาก ภูเขาไฟเนี่ยมันจะใหญ่ค่อยๆใหญ่ขึ้น ค่อยๆใหญ่ขึ้น มันสวย มันสวยมากอะท่านผู้ชม มันสวยชนิดที่แบบว่า เอากล้องอะไรเก็บมามันก็ไม่สวยเท่านั้นอะ ต้องไปดูด้วยตา มันสวยแบบ สวยจริงๆอะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมก่อนแล้วกัน ชมคลิปก่อนแล้วกัน เต็มอิ่มกันแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าท่านผู้ชมชมวิวที่ทะเลสาบเต็มอิ่มแล้วเนี่ย เดินต่อไปนิดเดียว เดินออกมาจากท่าเรือนิดเดียว เลี้ยวซ้าย จะเจอกับกระเช้าจุดชมวิวมุมสูงของเมืองคาวากุจิ คือสัญลักษณ์เขาจะเป็นตัวทานุกิอ่ะ ไอตัวเหมือนที่โดเรมอนมันโดนล้อบ่อยๆอ่ะ <laughs> ตัวมันแรคคูนอ่ะ คือเดินเดินไปเห็นเลย เราก็เดินขึ้นตามไปแล้วก็ไปซื้อตั๋ววันนั้น แต่ก่อนเข้ากระเช้าเนี่ย ผมมีอะไรแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงคือ เพราะว่าคนไปเที่ยวเยอะ พอกระเช้าเปิดเนี่ย แนะนำว่าท่านผู้ชมรีบเข้าไปแล้วอยู่ ติดริมหน้าต่างไงนะ อยู่ติดริมกระจกเลย เพราะมันจะได้เห็นวิว ถ้าท่านผู้ชมเข้าช้าแล้วไปอยู่ตรงกลาง มันจะไม่เห็นเกลืออะไรสักอย่างนึง <laughs> คือมันจะรู้สึกว่า เสียเปล่ามาก คือไปพยายามเข้าไปอยู่ตรงริมๆ แล้ว ขอบอกว่า มันสวยมากๆ เวลากระเช้าค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น ค่อยๆพาเราสูงขึ้นไป สูงขึ้นไปเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นวิวเนี่ย มันค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเห็นกว้างขึ้น กว้างขึ้น กว้างขึ้น โห แล้วมันสวยมาก สวยแบบ สวยที่สุดอะ ถ้าฟังคำบรรยายในกระเช้าออกนะ ที่เขาพูดภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันก็คงได้ลมกว่านี้ แต่เราฟังไม่ออก เราก็ดูด้วยภาพ ทีนี้พอกระเช้ามาถึงจุดข้างบนเนี่ย เราก็จะเห็นเต็มๆตาเลยว่าเมืองคาวากุจิเนี่ยมันถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขา ตรงกลางเป็นทะเลสาบ แล้วซ้ายมืออ่ะก็คือฟูจิซัง ข้างบนน่ะเขามีบริการถ่ายรูปด้วยนะ ถ่ายรูปคู่ ส่วนใหญ่คนขึ้นไปข้างบนมันจะเป็นแฟนกันแหละ ขึ้นไปด้วยกัน ถ่ายรูปคู่ ถ่ายรูปคู่กับตัวทานุกิ แล้วก็ข้างหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิ นี่ผมก็ไปถ่ายมา เขาจะถ่ายมาให้เป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ข้างหลังเนี่ย มันก็จะเป็นภูเขาไฟฟูจิ แล้วเราถ่ายรูปคู่กับตัวทานุ ทานุกิเนี่ย คือตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจความหมายว่าทำไมสัญลักษณ์ข้างบนน่ะ มันถึงเป็นตัวทานุกิ แต่ว่าที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งคือกรอบรูปเขาเจ๋งมากเลย มันเป็นพลาสติก แค่ชิ้นเดียวเนี่ย แล้วเขาก็มาพับๆ เนี่ยง้างนี่ออกมาก็เป็นขาตั้งอ่ะ เนี่ยฮะ เนี่ยน่ารักมากเลย ก็เป็นขาตั้งรูปแล้ว ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือขนมโมจิ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเสียบ ไม้อ่ะ เหมือน เหมือน เหมือนไม้ลูกชิ้นบ้านเราอ่ะ เหมือนเราเห็นไม้ลูกชิ้นเนี่ย เขาจะเสียบลูกชิ้นเรียงเรียงเรียงมาเหมือน เหมือนโมจิครับ เขาจะเสียบมา แล้วเขาก็จะมีน้ำราด น้ำราดโมจิ คือโมจิร้อน ราดกับน้ำซอส แล้วก็กินคนบนนั้นก็ทั้งเด็กวัยรุ่นสาวๆ อะไรก็แห่ขึ้นไปกินกัน กินกับชาอะไรเงี้ย แล้วก็ชมวิวกันไป slow life นิ่งๆ แต่ผมไม่ค่อยชอบโมจิเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ได้กิน แต่เอย่ากินหมดครับ <laughs> กินหมดทุกอย่าง คือบนนั้นน่ะ สวยอย่างชนิดที่เรียกได้ว่า สวยสบายใจอะ สวยหายเครียดอะ สวยลืมงานเลยอะ แต่เดี๋ยวของสวยที่สุดเราจะพาไปดู เราจะพาท่านผู้ชมไปสวัสดีเจ้าบ้านหน่อย คนมาญี่ปุ่น แล้วไม่ไปหาฟูจิซังเนี่ย มันก็เหมือนกับคนไทยอะครับ เข้าไปกินข้าวบ้านเขาแล้วก็ไม่ได้ไหว้พ่อไหว้แม่เขาอะ มันคือการไปหาเจ้าบ้านเลย เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม ไปเซฮายฟูจิซังกัน ไปชมภาพกันเต็มๆเลย แล้วผมจะไม่บรรยายเลย คือความรู้สึกณตรงนั้นน่ะ ตอนอยู่กับฟูจิซังเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดนะ คือหัวใจมันพองโต มันไร้กังวล มันความรู้สึกทั้งหมดเนี่ย มันถูกยึดติดไว้ที่ภูเขาไฟฟูจิ ภูเขาไฟแห่งเมืองคาวากุจิโกะ ภูเขาไฟแห่งญี่ปุ่น ไปชมกันครับ อ่ะมาถึงตอนภาษาญี่ปุ่นทิปละคำนะครับทริปเนี้ยเอย่าเขาให้เสนอคำนี้ อิตาดากิมัส คือหมายความว่าจะกินแล้วนะ เออมันเอาไว้บอกคนในกลุ่ม คนใน มันเอาไว้บอกเพื่อนๆกันคนในบ้านหรือว่าเอาไว้บอกตัวเองเวลาไปกินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นคนญี่ปุ่นหยิบตะเกียบมาแล้ว แล้วก็จะพูดงำๆเขาพูด อิตาดากิมัส อิตาดากิมัสกินแล้วนะครับ แล้ว Check in Thai ตอนต่อไปนะ มันมาก มันแบบ คือตอนต่อไปเนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมย้ายเมือง นั่งรถไฟหัวจรวดชินคันเซ็นย้ายไปโกเบเลย โกเบเนี่ยเมืองที่หน้าติดทะเลหลังติดภูเขา เป็นเมืองที่สุดยอดแล้วไฮโซเขาไปเที่ยวกันช็อปแบรนด์เนมนี่เยอะ เยอะมาก แล้วพาท่านผู้ชมไปดูตลาดปลา ตลาดอาหารทะเลที่โหสุดยอดปูเคยเห็นปูขาปูไหม ขาปูเนี่ยโอ้โห ถ้าพาไปดูโอ้โหสุดยอดเลยแล้วพาไปปิดท้ายด้วยเดนเดนทาวน์อ่าเมืองแห่งของเล่น เมืองแห่งโอตาคุ แล้วก็เป็นเมืองของนักสะสม figure ไม่ควรพลาดตอนหน้าเจอกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีครับ อิตาดากิมัส
千本桜夜に紛れ君の声も届かないよ。セイランの空遥か彼方その光線銃で撃ち抜いて。